ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้านะ ของวันที่ 22 นะครับ เดือน 3 เดือนมีนาคม 2565 นะครับ หุ้นไทยเช้าก็จะมีทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะวันนี้ก็เป็นวันสีชมพูนะครับวันอะไรครับวันอังคารวันอังคารนำโชคนำโชคนะ วันอังคาร วันอังคารดูวันที่ตรงกับวันพระหรือเปล่าถ้าตรงกับวันพระเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องเลขเลขมันจะคาดเคลื่อน ขนาดไม่ใช่วันพระมันยังคาดเคลื่อนเลย <laughs> ให้ไม่แม่น <laughs> ให้2ไปออก3ไปออก1อะไรเงี้ยประมาณนี้คาดเคลื่อนไปประมาณนี้นะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับทุกวันทุกวันนะครับวันละ4คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยกดถูกใจให้กำลังใจช่อง VIP ทุกคลิปทุกคลิปเลยขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับเฮงเฮงโชคดีนะครับ เงินทองไหลมาเทมาเป๋าตุงเป๋าตุงนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นตามนี้นะ1 2 3เน้นที่2กับ3ฟันธงที่3นะเราเอา2กับ3ไปรูดเลยก็ได้ ชอบชนค่อยลงทุนนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ชนให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงมากๆเลย ยิ่งมีทุนเยอะก็ยิ่งเสี่ยงสูงเยอะมีทุนน้อยก็เสี่ยงสูงน้อยมันก็คือเสี่ยงหมดนั่นแหละประมาณนี้ ก็ให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ ไม่ชอบมาพากลหมายความว่าไม่ชอบไม่ชนกับใครเลยมันจะออกหรือ1 2 3กลัวจะไปออก6 7 8อะไรเงี้ยประมาณนี้ ก็พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ เราได้1 2 3แล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะครับ ฟันธงที่3ก็สาย3นะครับ36 37 38 39 30 35 26 27 28 29 20 1ก็คือ18 19 10ประมาณนี้นะครับ ไปกลับด้วยนะ36 6 3 37 7 3 38 8 3 39 9 3 30 0 3 35 5 3นะครับ26 6 2 27 7 2 28 8 2 29 9 2 20 0 2นะครับ1คือตัวกันนะรูดเลยก็ได้2กับ3นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับเช้านี้ขอให้รับเงินรับเงินรับมันนี่มันนี่รับทรัพย์รับทรัพย์รับสิ่งที่ดีๆว่างั้นเถอะนะครับ สวัสดีครับ